โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่กับพี่เอกอีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำการทำเหมืองกันนะครับ เดี๋ยวพี่เอกก็จะลงไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะที่ห้อง เสร็จแล้วก็เราจะลงไปขุดเหมืองกัน เพราะว่าพี่เอกอยากได้เหล็กนะครับ เอามาทำอุปกรณ์ให้ดีขึ้นด้วยนะ ฟาบเดี๋ยวก็จะขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำที่ขุด เดี๋ยวเอาไม้มาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะทำอันนี้ด้วยนะ ทำแผ่นเพจสำหรับวางนะครับ เพราะว่าเดินเข้าประตูเนี่ยต้องคอยคลิกอยู่เป็นประจำเลย อยู่ตรงไหนเนี่ยแผ่นเพจ อ้าวไม่มี ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ถัง อันนี้อานม้า ไม่มี โอเค ไม่มีก็ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยว ต้องเป็นอันนี้ เรียบร้อย เอามาสัก2อันละกันนะครับ ปั๊บ นี่ เสร็จแล้วก็ลงไปที่ประตูด้านหน้านะครับ เพราะว่าประตูด้านหน้าเนี่ยเราใช้ประตูนี้ออกเป็นประจำเลย เอามืดแล้วด้วย <laughs> โอเค ก็จะวางแบบนี้นะครับ นี่เวลาเหยียบมันก็จะเปิดให้ได้ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นหินเนาะ งั้นเราวาง2อันตรงนี้แล้วกันนะครับ เหยียบแล้วก็เปิดประตูแล้วเข้าบ้านได้เลยนะ ไม่ต้องไปกลัวซอมบี้หรือตัวอะไรเข้ามานะครับ นี่เวลารีบๆมาปุ๊บ เรียบร้อย เอาละ เดี๋ยวพี่กาเตรียมของนะครับ ก็จะเป็นพวกไฟแล้วก็จะลงไปในถ้ำนะครับ ดูว่าเราไปขุดอะไรได้บ้างนะ โอเค ก็พี่เอกลงไปขุดมารอบนึงนะครับ ได้ทองแดงมาแล้วเนี่ย ตรงนี้เลยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเป็นโพรงถ้ำลงไปนะครับ ก็คือวนเข้ามารอบๆก่อน รู้สึกว่ามันจะเป็นแค่แบบเป็นทางเข้าถ้ำ2ทางเนี่ยแบบเนี้ย แต่ว่าพี่เอกก็ไม่ค่อยไว้ใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนน่ะจะมีพวก monster เข้ามา เดี๋ยวเราจะปักเทียนไว้รอบๆก่อนอย่างนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ปักเอาไว้อะเดี๋ยว monster มันแบบมันมีความมืดเข้ามาใช่ไหมตัว monster เองอ่ะมันก็จะพยายามเดินกันลงมานะครับ แล้วก็คราวนี้พอเราอยู่ในถ้ำเนี่ยเราจะอันตราย นี่ต้องปิดเอาไว้อย่างนี้นะครับ ปักไว้รอบๆเนาะ คราวนี้พอจุดรอบๆไม่มีแล้วอ่ะก็ทางที่ monster จะลงเนี่ยมันก็จะมีน้อยลงนะ นี่เราจะปักไว้ทั่วๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกก็จะเริ่มขุดจากโซนนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะขุดลึกลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะ มาดูกันซิว่าเราจะได้ของอะไรมาบ้างนะครับ ที่ต้องการจริงๆก็จะเป็นเหล็กนะครับ เพราะว่าเหล็กเนี่ยมันเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้เนาะ แต่ว่าดันมาเจอทองแดงซะก่อนนะครับ ก็เลยเก็บทองแดงไปก่อน นี่ปักไว้ทุกระยะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขุดไปก็จะมองไม่เห็นด้วยนะ วิธีขุดก็ใช้ขุดลงแบบนี้เอานะครับ เราจะไม่ได้ขุดลงไปตรงๆนะ นี่โอ้โหตรงนี้แร่ทองแดงเยอะมากเลย ถ้าขุดลงไปตรงๆอ่ะมันก็ยังไงอ่ะ คือมันก็ดีนะครับ ก็คือลงไปได้ชั้นลึกๆได้เร็วดี แต่ว่าเวลาเราขึ้นเราขึ้นไม่ได้นะ เราต้องขุดอ้อมขึ้นมาอีก หรือเราต้องมีบันไดลงไปด้วยนะ ไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับ นี่โหทองแดงเพียบเลยอ่ะ ตรงนี้มันเป็นแหล่งแร่ทองแดง ไม่รู้เหมือนกันว่าทองแดงเอาไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเล่นๆไปเดี๋ยวก็รู้ไปเองเนาะ แต่ตอนนี้พี่เอกจะลงไปขุดหาเหล็กให้ได้ก่อนนะครับ โหทองแดงเพียบเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาไปก่อนนะครับ นี่ปุ๊บ ตรงนี้อะไรเนี่ย ไม่ใช่หินนะครับ ปุ๊บ มา ขุดอีก เรียบร้อย อ้าว น้องหมาก็ตามลงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวให้น้องหมาขึ้นมาข้างบนก่อนนะ รู้สึกเกะกะ โอเค เดี๋ยวพี่เอกก็จะขุดตรงนี้ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มาดูกันซิว่าเราจะได้เหล็กมาเพียงพอไหมนะครับ ก็ขุดไปได้ประมาณ 5 นาทีนะครับ ได้เหล็กมาไม่เยอะนะครับ ได้มา 15 อันเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวออกไป survive นะครับ ออกไปท่องโลกกันผจญภัยกันก่อนนะ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือพี่เอกจะต้องมีดาบนะครับ ดาบที่ทำจากเหล็กนะ เพราะว่าน่าจะฟันได้แรงกว่าดาบที่ทำจากไม้หรือดาบที่ทำจากหินนะครับ แล้วก็ต้องมีชุดเกราะเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาตรงเนี้ยมาหลอมๆรวมกันนะครับ แล้วก็จะออกไปโลกข้างนอกนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันยังไงอ่ะ มันเป็นเขตหนาวอ่ะ เราปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ต้องเอาไฟมาคอยปักด้วย แล้วก็ขึ้นได้ช้า ปลูกมาต้องนานเพิ่งจะได้แบบขนมปังมาไม่กี่อันเองนะครับ เอาละ เดี๋ยวทำดาบก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้จำเป็นกว่า ได้มาแล้วดาบ แล้วต่อไปก็จะทำเป็น เดี๋ยวดูเกราะก่อนนะครับ นี่ได้เกราะมาแล้วนะครับ ยังพอทำอะไรได้อีกไหมเนี่ย รองเท้า <laughs> เหลือ2ก้อนนะครับ เอาอะไรดีอ่ะ เอาหมวกแล้วกัน กันหัวไว้ดีกว่านะครับ ขาไม่เป็นไร เอาละ ตอนนี้ นี่ <laughs> ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดูเนาะ หมวกใส่หัวนะครับ บวกมา2 อันนี้บวกอีก6 อันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นเอาไปย่อย ต้องเอาไปใส่ที่มือนะครับ นี่แทนพวกนี้ไป เรียบร้อย มาแล้ว เท่เลยนะ โอเค เดี๋ยวพี่เอกจะออกไปลุยข้างนอกดูนะครับ ว่าเราไปได้ไกลขนาดไหน ครั้งที่แล้วพี่เอกไปได้แค่แบบเป็นชายหาดเนาะ เดินตรงออกไปทางด้านหลัง ไปนิดเดียวก็ไปเจอชายหาดนะครับ แล้วก็เจอโจร น้องบอกว่าเป็นโจร โจรกับอะไรไม่รู้ที่ปาฉมวกขึ้นมานะครับ พี่เอกลืมเอาหมาไปด้วย <laughs> สำคัญมากนะครับ คือน้องหมาเนี่ยช่วยเราได้เยอะมากเลยนะ ตรงนี้ทำไงดีอะ เอานี่เอาวางไว้อย่างนี้เลยแล้วกัน เรียบร้อย ทำทางขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่เอกจะลองไปลุยด้านหลังดูนะครับว่าเราจะเจออะไรไหม เอาละเช้าพอดีเลยนะครับ ก็มาถึงบริเวณชายหาด ด้านหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ โล่งเลยนะครับ monster ก็ ไม่มีนะ เฮ้ย พี่เอกเจอนี่ครับ ฟักทองฟักทอง เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับ โอ้นี่ไง เราจะต้องเอาไปทำของกินได้แน่เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องเอาไปหาที่ปลูกด้วย คือพี่เอกไม่อยากอยู่ตรงที่เป็นดินแดนหิมะแล้วอะอยากให้มันไปอยู่ตรงจุดอื่นอะ เพียบเลยเนี่ย เก็บไปหมดเลยนะครับ อยากไปอยู่ตรงจุดที่มันแบบอากาศอบอุ่นกว่านี้นะครับ อันนี้มันดูแบบกันดารไปหน่อย ถึงจะมีของก็ตามนะ แต่ว่ามันปลูกได้ค่อนข้างช้าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับว่าเรามีอะไร เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า ตอนนั้นพี่เอกมาเจออยู่ตรงนี้นะครับ เจอน้องกระต่ายเพียบเลยอะ นี่เจอต้นอ้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาต้นอ้อยไปด้วยดีไหม ปั๊บ เรียบร้อย ไม่เจอโจรพวกนั้นแล้วนะครับ เขาหายไปไหนเราก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองเดินไปทางขวามือแล้วกันนะ น่าจะมีอะไรให้สำรวจนะครับ เพราะว่าเกาะนี้ทั้งเกาะก็น่าจะเป็นหิมะหมดเลยเนาะ ตรงนู้นมีแท่งอะไรใหญ่ๆด้วยไม่รู้ เดี๋ยวลองขึ้นไปตรงนู้นดูดีกว่านะครับ น่าจะมีอะไรให้สำรวจเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วเดี๋ยวพี่เอกอาจจะต้องทำเรือนะครับ แล้วออกไปสำรวจที่อื่นเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย โอ้โห นี่เลยครับ อันนี้เขาเรียกว่า Hell Gate นะครับ หรือว่าประตูนรกมีของด้วยอ่ะ เก็บ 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 เก็บหมดเลยนะครับ เป็นประตูนรกครับ แสดงว่ามีคนเคยผ่านไปนรกมาแล้วนะครับ พี่เอกได้หมวกมาใหม่ด้วยอ่ะ เท่เลยอ่ะ ใส่หมวกใหม่ก่อน แถมได้กางเกงมาด้วยนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ Golden Carrot เฮ้ย มีพั่วด้วย พั่วทอง เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ โอเค ก็ น่าจะดีขึ้นนะครับ เรามีของให้ใส่เยอะขึ้นแล้วดูดิ เฮ้ย แหม เป็นชุดโกคอสเลย สีทองมาเลยนะ น่าจะดีขึ้นเยอะนะครับ เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะ อพยพมาสร้างที่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ คือเดี๋ยวกลับไปเตรียมของก่อนนะ แล้วก็จะมาสร้างบ้านตรงนี้ แล้วก็ไปขุดเอาแร่เหล็กเพิ่มนะครับ เพราะว่าพี่เอกก็ จะลองเข้าไปในประตูนรกดูนะ แต่ว่าอาจจะยังเข้าไม่ได้ในคลิปนี้หรอกนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเตรียมหลายอย่างเลยนะ อย่างอันนี้มันขุดไอตัวอันนี้ไม่ได้นะครับ หินสีม่วงเนี่ยมันขุดไม่ได้นะ เราน่าจะต้องใช้ที่ขุดที่เป็นเหล็กหรือว่าเป็นเพชรนะครับ ว่าแล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่หมู่บ้านนะครับ แล้วก็ไปเตรียมของกลับมาดีกว่า โอเค เตรียมของนานไปหน่อยนะครับ มืดตื้อๆเลย ต้องรีบวิ่งแล้วนะครับ ดีนะเราเอาน้องหมาตามมาด้วยน่าจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่แถวนี้นะครับมีแค่ปลาหมึกเนาะ เพราะว่ารอบที่แล้วมาก็ไม่เจออะไรนะครับเจอแต่น้องกระต่าย มันอยู่ทางไหนทางซ้ายมั้ง ไม่ใช่ต้องเป็นเกาะด้านหน้านะครับนู่นน้องหมาไปนู่นแล้ว เดี๋ยวต้องตามเดี๋ยวต้องตาม โอเคน่าจะโล่งนะครับไม่มีเฮ้ย อะไรอะ โอ้โหตรงนี้ก็มีอุ้ยโอ้โหโดนยิง นี่ต้องบวกแล้วนะครับนี่บวก บวก เป็น ชื่ออะไรเนี่ยอ่านชื่อไม่ทันสเกลโอ้ยอันนี้บวกไม่ได้ โอ้ หลบดีกว่านะครับอันตราย โหโดนยิงไปด้วยแล้วก็เหมือนติดพิษด้วยนะครับ มีแมงมุม น้องหมา น้องหมาต้องรีบแล้วโหเหนื่อยอ่ะเดินไม่ทัน เดี๋ยว ต้องกินโอ้โดนยิงมา2ดอกนะครับต้องกินหมูก่อนนะกินหมูเพิ่มพลังนะครับ เดี๋ยวพี่เอกอ้อมไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนแล้วกันเนาะ ไม่น่ามากลางคืนเลยรู้งี้นอนให้เช้าดีกว่า รู้สึกว่าสัตว์ประหลาดกลางคืนเนี่ยจะเยอะมากนะครับตอนนี้ ดูดิตามข้างหลังเพียบเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราอ้อมไปตรงนู้นก่อนนะครับไปอยู่บนอีกเกาะเกาะหนึ่งก่อนนะ ต้องเอาตัวรอดช่วงกลางคืนไปก่อนนะครับแล้วน้องหมาเราไปไหนเราก็ไม่รู้ นี่เดี๋ยวขึ้นเกาะนี้ก่อนแล้วกันนะดูเหมือนไม่ค่อยมีตัวอะไรนะครับ มีแค่แมงมุมใช่ไหม โอเคไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับโอเคเฮ้ยน้องหมาขึ้นมาแล้วครับสะบัดน้ำด้วยเมื่อกี้ อย่างเท่เลย เดี๋ยวเอาเทียนปักไว้ก่อนนะครับอันตราย ปั๊บมีแค่แมงมุม โชะ นี่ตีได้สบายเฮ้ยจมน้ำ โอ้ยได้ใยแมงมุมด้วย อ๋อมีโอกาสทำเบ็ดตกปลาแล้วก็ ธนูได้นะครับอันนี้ค่อยดีหน่อยธนู เอาไปเลยลุย นี่ต้องสั่งน้องหมาเข้าไปจัดการนะครับตอนนี้ มันไม่ถูกกันนะครับเพราะว่าตัวสเกลตันเป็นกระดูกนะส่วนน้องหมาของเราเนี่ยก็ชอบกินมากเลยนะกระดูกนะครับ โอ้โหแหว่ง เดี๋ยวเอาแมงมุมดีกว่าปึ๊บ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 เรียบร้อยตาย โอเคก็ต้องหลบๆให้ถึงเช้านะครับแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะไปสร้างบ้านตรงนู้นเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าไปสร้างบ้านเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเคตอนนี้ก็ไปตัดไม้มาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าไม้ที่เอามาน่าจะไม่พอเนาะ เอาละ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่เอกจะสร้างด้านหน้าประตูนี้เลยนะ จะได้ใกล้ๆนะครับ เริ่มจากวางฐานที่เป็นหินก่อนนะครับ แล้วก็ เนี่ยจะวางประมาณแถวนี้เนาะ อันนี้เก็บขึ้นมาก่อนเกะกะ ฐานที่เป็นหิน โอเค เอาหินกับไม้ลงมานะครับเราใช้แค่นี้ปั๊บ เอาตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน วางไปปั๊บ ปั๊บแม่เรียบร้อย โอเค ก็ สร้างแบบนี้เลยนะครับธรรมดาเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว ถ้ามัน เริ่มมีทรัพยากรเราค่อยมาปรับแต่งบ้านของเราตรงนี้แล้วกันนะครับส่วน ป้อมปราการตรงนั้นอาจจะทิ้งแล้วเพราะว่ามันอยู่ลึกเกินไปนะครับ เสี่ยงต่อการโดนทำลายจาก monster หลายๆตัวด้วยนะ และอีกอย่างเดี๋ยวพี่เอกก็มีจุดมุ่งหมายที่จะลงไปที่ ประตูของนรกนะครับหรือว่า Nether Gate นี้ด้วยนะครับ โอเคพื้นก็เป็นไม้นะครับแล้วก็ไปขึ้นเสา เอาละเดี๋ยวพี่เอกก็จะขอสร้างบ้านไปเรื่อยๆก่อนนะครับตรงนี้ เอาละคราวนี้ด้านบนนะครับด้านบน เราก็จะวางลักษณะนี้นะครับ แล้วพี่เอกก็เอาดินอุดไว้ก่อนก้อนหนึ่งนะครับจากนั้นก็เอาไม้นะครับมาแบบนี้วาง ต่อก้อนดินมาอย่างนี้ครับ โอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะได้เป็นทรงเหมือนกับจั่วบ้านแล้วนะครับจริงๆทำสี่เหลี่ยมก็ได้แต่ว่ารู้สึกว่าไหนๆก็ออกมาแล้วก็ทำให้มันเหมือนบ้านระดับหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนก้อนดินที่เอาต่อขึ้นไปนะครับก็ทุบออกนะฟ้าบ จากนั้นพี่เอกก็นะครับจะทำการหลอมนี่หลอมทรายไว้นะครับได้เป็นกระจกนะเอาเป็นกระจกอย่างง่ายไปก่อนนะครับตอนนี้วางวางวางนี่ เริ่มมีลักษณะคล้ายบ้านแล้วนะครับ โอเคก็วางกระจกไปเรื่อยๆนะครับจนรอบแล้วก็ทำประตูมากั้นนะตอนนี้พี่เอกไปเดินปักไฟรอบๆไว้หมดแล้วนะครับเพราะว่ากลัวว่าตรงนี้มันมีสัตว์ประหลาดเยอะมากนะครับถ้าเราไม่มีไฟ เดี๋ยวมันก็จะอยู่ลำบากนะครับนี่ทำประตูไว้นะปั๊บ ประตูก็จะวางตรงนี้นะครับอ้าว พลาด โอเค เดี๋ยวเอา อะไรเอาก้อนดินวางไว้ก่อนนะครับแล้วก็วางประตู ได้แล้วนะครับ ทุบออกนะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะวางหินล้อมไว้นะครับรอบๆบ้านนะทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ วางเอาไว้นะครับก็สวยดีนะแบบนี้เฮ้ยหมาออกไป <laughs> ทำไมต้องเข้ามาเกะกะตอนเราทำบ้านด้วย ไม่ออกด้วยอ่ะออกมานี่ดิ ไม่ออก มาแล้ว โอเคนั่งอยู่นี่แหละอย่าเกะกะ ปั๊บนี่ อันนี้ก็จะเป็นอ๋อนึกออกแล้วเขาเรียกว่าระเบียงบ้านนั่นเองนะครับ เอกก็จะวางล้อมรอบไปเลยนะ เอาละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สำหรับโรงจอดรถเนี่ยไม่ต้องนะครับ เพราะว่า เราไม่มีรถนะ Minecraft เรามีแค่บ้านนะ โอเคก็เริ่มเป็นบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำเพิ่มคราวหน้านะ คราวนี้พี่เอกก็มีบ้านอยู่อาศัยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเอากระจกใส่ให้ครบก่อนนะ เดี๋ยว ถ้าสเกลตันมานะครับ มันจะยิงโดน รูเนี่ยครับ ทะลุรูเข้ามา ไม่มีกระจกกันนะ เราจะตายเอานะครับ ปั๊บ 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 เรียบร้อย นี่ 1 2 3 โอเค ดูดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว สำหรับตัวทางไปนรกนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะต้องไปทำฟาร์มหาเพชรมาก่อนเนาะ เพราะว่าตัวขุดเพชรเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถขุดตัวหินนรกสีม่วงตรงนั้นได้นะ สำหรับวันนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็คนไหนที่เข้ามาดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายจ้า